หลังจากที่ทางสหรัฐออกมายอมรับว่ามีความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับขีดความสามารถของยูเครนต่อการรุกคืบใดๆในปฏิบัติการตีโต้กลับที่กำลังจะมาถึงเช่นเดียวกับศักยภาพของเคียฟในการป้องกันการโจมตีของรัสเซียซึ่งที่ผ่านมานายพลลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐจัดพิธีต้อนรับนายกรัฐมนตรีเดนิส ชไมฮาวแห่งยูเครนที่เพนตากอนโดยในการพบกันนั้นชไมฮาวได้ขอให้สหรัฐจัดหาเครื่องบินรบ F-15 และ F-16 รวมถึงขีปนาวุธพิสัยไกลเพื่อทำสงครามกับรัสเซียซึ่งทางออสตินได้รับรองว่าจะดำเนินการจัดส่งความช่วยเหลือด้านความปลอดภัยจากคลังของสหรัฐไปให้ยูเครนอย่างรวดเร็วทั้งนี้ตนมั่นใจว่าสหรัฐจะตอบสนองความต้องการด้านการป้องกันของยูเครนได้ตลอดทั้งช่วงฤดูใบไม้ผลินี้และต่อไปในอนาคต ล่าสุดนิวยอร์กไทมส์สื่อชื่อดังของสหรัฐรายงานโดยอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ไม่เปิดเผยชื่อในยูเครนว่าสหรัฐได้ห้ามพันธมิตรในยุโรปไม่ให้ทำการฝึกเครื่องบินขับไล่ F-16 ให้นักบินยูเครนหากสหรัฐยังไม่ได้มีการอนุมัติใดๆออกมาซึ่งหมายความว่าสิ่งที่นักบินยูเครนจะได้รับในตอนนี้คือบทเรียนเกี่ยวกับภาษาทางเทคนิคของเครื่องบินและการฝึกยุทธวิธีภาคพื้นดินเท่านั้นสำหรับประธานาธิบดีวลาดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนนั้นช่วงสัปดาห์ที่แล้วได้เดินทางไปกดดันชาติตะวันตกที่สนับสนุนยูเครนเกี่ยวกับการส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 มาให้โดยเหตุผลว่าเครื่องบินเหล่านี้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการปกป้องน่านฟ้าของยูเครนแต่ก็ดูเหมือนว่าเซเลนสกี้จะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่หวังไว้โดยบรรดาชาติที่ไปนั้นได้ส่งสัญญาณอย่างเงียบๆว่าจะจัดหา F-16 ให้ยูเครนแต่ F-16 เป็นเทคโนโลยีของสหรัฐที่ต้องได้รับการอนุญาตเป็นพิเศษจากสหรัฐเสียก่อน ทั้งนี้ทางนิวยอร์กไทม์ได้รายงานต่อโดยอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ของสหรัฐที่ไม่เปิดเผยชื่อว่าทีมบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนยังคงยึดมั่นในท่าทีที่จะไม่ส่ง F-16 ของตนเองไปให้ยูเครนโดยสหรัฐกังวลว่าเครื่องบินรบจะเป็นการดึงเงินทุนไปช่วยเหลือยูเครนที่มากเกินไปและไม่ว่าในกรณีใดก็ตามเครื่องบินขับไล่ก็ไม่สามารถส่งไปถึงสนามรบของยูเครนได้ทันเวลาที่ยูเครนกำหนดจะตอบโต้รัสเซียอย่างไรก็ดีแหล่งข่าวไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ของรัฐบาลสหรัฐที่อาจจะออกใบอนุญาตการจัดส่ง F-16 ให้พันธมิตรยุโรปซึ่งก็จะทำให้ยุโรปสามารถจัดหาเครื่องบินรบให้กับยูเครนได้ในที่สุด
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store